มาอ่านคำพื้นฐานป.1 กันนะคะเด็กๆ เริ่มจากชุดที่1เลยจ้า กอ กอไม้โทก้อ กอโอบกบ กรอะกระจอโอกอจก กระจก กรอะกระ จออุยอจุย กระจุย กรอะกระ ดออิงอดิงไม้เอกดิ่ง กระดิ่ง กรอะกระ ดออุมอดุม กระดุม กรอะกระ ดอโอดอโดด กระโดด กรอะกระ ตออายอตายไม้เอกตาย กระต่าย กรอะกระ ถออินอถิน กระถิน กรอะกระ ทอเอียมอเทียม กระเทียม กรอะกระ บอเอืองอเบืองไม้โทเบื้อง กระเบื้อง กรอะกระ ปรโองอโปรง กระโปรง กรอะกระ ปองอปองไม้จัตวาป๋อง กระป๋อง กรอะกระ ปอเอาเปาไม้จัตวาเป๋า กระเป๋า กรอะกระ รออกรอก กระรอก กรอัวกลัว กวอากวาไม้เอกวา กอดอกอด กอนกรไม้เอกกร กอะกะ มาอ่านเป็นคำนะคะ ก็ กบ กระจก กระจุย กระดิ่ง กระดุม กระโดด กระต่าย กระถิน กระเทียม กระเบื้อง กระโปรง กระป๋อง กระเป๋า กระรอก กลัว กวา กอด กอน กา เด็กๆสามารถกดกลับมาฟังและอ่านหลายๆรอบเลยนะคะ จะได้เก่งๆค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในแบบฝึกอ่านชุดที่2นะคะ